ยันเตรียมเปิดตัว Nubia Z ห้าสิบ Ultra วันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ ใช้กล้องใต้หน้าจอแบบ Neovision พร้อมปรับปรุงการเซลฟี่และวิดีโอคอล ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาทาง Nubia ได้เปิดตัว Nubia Z ห้าสิบ สมาร์ทโฟนเรือธงของแบรนด์ และยังมีกล้องหน้าแบบ Punch Hole ล่าสุดทาง Nubia ก็ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าจะเปิดตัว Nubia Z ห้าสิบ Ultra ในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ครับ โดยสมาร์ทโฟน Nubia Z ห้าสิบ Ultra จะมีการเปิดตัวที่ประเทศจีน โดยยืนยันสเปคกล้องหน้าที่ใช้แบบ Neovision ยู ดี ซี Under Display Camera หรือกล้องหน้าใต้หน้าจอที่มีการร่วมพัฒนานานกว่า หก ปี เพื่อให้ใช้งานด้านเซลฟี่และวิดีโอคอลได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนหน้าจอแสดงผลจะใช้ของ บี โอ เอ เพื่อให้ทำงานร่วมกับกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ได้ตามปกติครับ ทางด้านดีไซน์ของ Nubia Z ห้าสิบ Ultra จะมีความเหลี่ยมทั้ง สี่ ด้าน และหน้าจอจะเป็นแบบแบนเรียบ มีหน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด สอง เค และให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ